สวัสดีพี่น้อง ช่อง Wantanee and Winnie Story นะคะ เดี๋ยวยายสิพา มาปอกบักม่วงเอามาจากเมืองไทยแต่มันบ่สุก เป็นบักม่วงดิบ บักม่วงชื่อบักม่วงแขกขายตึกนะจ๊ะ ชื่อมะม่วงแขกขายตึก ปอกกินเบิ่งมันหวานหรือมันสิส้มบ่มันสิเป็นจั่งใด บักม่วงดิบ มาได้สองอาทิตย์แล้วนี่ บักม่วงดิบเป็นบักม่วงดิบอยู่ ปอกสับสู่กิน เอาขากล้องเลื่อน โอ้ควรซ้ำแล้ว บักม่วงแขกขายตึกจ้า โอ้ กินหน่อยเดียวก็พอแล้ว กินหน่อยเดียวก็พอฟานได้แกนนี่แกน อืมบ่ส้มบ่ส้ม กินได้กินได้ บ่ส้มจ้าบักม่วงบ่ส้มเลย แซ่บๆแซ่บๆขอบคุณที่เขารับชมนะจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยเด้อจ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ